Warahmatullahi wabarakatuh. Jawab sale. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. สวัสดียามเช้า นักเรียนทุกคน อนุบาล 2/1 วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอะไรคะนี่ เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับประสาทสัมผัส ประสาทสัมผัส ประสาทสัมผัส เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของตา และ ลิ้น จมูก ฟัน หู ฟันมีไหมในนี้ มีไหม มีไหมในนี้ ไม่มี มีที่คนนี่ มีที่เราใช่ไหม ใช่ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรียนของเรา เราจะมาออกกำลังกายก่อน ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม หัวเราะกันห้าครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว วันนี้เราเคยร้องเพลงเกี่ยวกับประสาทสัมผัสไหมคะ เคยร้องเพลงไหม Besok lagu loh. Pandai loh. นี่คือ นี่คือ นี่คือตา ใครให้ ใครให้ อัลลอฮ์ นี่คือตา อัลลอฮ์ให้มา ใช่ไหม นี่คือตา อัลลอฮ์ นี่คือปาก ใครให้ ใครให้ อัลลอฮ์ให้มา นี่คือจมูก อัลลอฮ์ให้มา นี่คือ ลิ้น Ada มีไหม มีไหม มี ใครให้ อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้มา นี่คือ หู หู ใครให้คะ อัลลอฮ์ให้ อัลลอฮ์ให้มา แล้วก็อะไรอีก นี่คือ นี่คือ มือ Tangan. นี่คือมือ ใครให้คะ อัลลอฮ์ให้มาเหมือนกัน ใช่ไหม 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 อะไร อะไร ใช่ไหม อ๋อ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ชาริฟ ไหนชาริฟอยู่ไหน ชาริฟ นี่คืออะไรคะ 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 มือ นี่คืออะไรคะ Aurat. นี่คืออะไรคะ Mata คือตา ใช่ไหม ใช่ ไหนมุฮัมมัด มีไหมมุฮัมมัด คนไหนชื่อมุฮัมมัด มุฮัมมัด นี่คืออะไรคะ Hidung คือจมูก ใช่ไหม มีไหม มุฮัมมัดมีจมูกไหม มีไหม มี วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ นี่เลย ประสาทสัมผัส มีอะไรบ้างที่เรามี ที่เรารู้จัก ก็คือตาเราก็มี ลิ้นเราก็มี จมูกเราก็มี ฟันเรามีไหม มี ใครไม่มีฟัน ฮะ มี หูเรามีไหม มี เรารู้จักทั้งหมดเลยนี่ รู้จักไหมคะ รู้จักไหม รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ เรารู้จักประสาทสัมผัสที่เรามีอยู่ ที่เราสัมผัสได้ เราสัมผัสอะไรคะนี่ ถ้าของ อันนี้ นี่เราสัมผัสไหม อะไรนี่ ลิ้น Lidoh. Lidoh. ก็คือลิ้น ลิ้นเราสัมผัสด้วยรส รสชาติ ลิ้นเอาไว้หน้าที่ก็คือรสชาติ เอาไว้ พอเวลาเรากินอาหาร เรากินของเปรี้ยว เช่นมะม่วง เรา มีรสยังไงคะ รสยังไงคะ รสเปรี้ยวใช่ไหม ใช่ ถ้ามะม่วงสีเขียว ก็จะมีรสเปรี้ยว เราสัมผัสด้วยลิ้น ใช่ไหม ใช่ค่ะ นี่คืออะไร จมูก ใครไม่มีจมูกมั่ง มีทุกคน ถ้าไม่มีจมูกก็จะแหว่งใช่ไหม ใช่ จมูกมีหน้าที่อะไรคะ ทำอะไร เอาไว้หายใจ ใช่ไหม เอาไว้ดมกลิ่น ใช่ไหม ใช่ ใครมีจมูกมั่ง ไหนจมูก มีกันทุกคนเลย จมูกเอาไว้ดม หน้าที่ของจมูกเอาไว้ดมของที่หอมหอม bau sedap hidung เห็นไหม ใช่ไหม เราดมกับจมูก ถ้าของเหม็น bau busuk เราดมกับอะไร เราดมกับจมูกเหมือนกัน ใช่ไหมชาริฟ วันนี้เราหอมหรือว่าเหม็น หอมหรือว่าเหม็นวันนี้ Kita bau sedap hari ni. หอมไหม อ๋อ bau หอมใช่ไหม พอเราอาบน้ำแล้วใช่ไหม ตอนเช้า ใช่ไหมชาริฟ โอ้ ชาริฟ ใช่ไหมชาริฟ นี่คืออะไรชาริฟ Hidung จมูก มีอะไรอีก นี่คือตา ตาเอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ดู ดูอะไร ดูคุณครู ใช่ไหม ดูโทรทัศน์ใช่ไหม ดูเพื่อน หน้าที่ของตาก็คือเอาไว้ดู อะไรคะนี่ มือ Tangan bahasa Jawi, ภาษามาลายูเรียกว่า tangan ใช่ไหม ภาษาไทยเรียกว่ามือ มือเอาไว้สัมผัสของสิ่งของทุกอย่างที่หน้าเรา สัมผัสนี้ มือนี้เอาไว้จับอะไร จับสิ่งของ จับดินสอ จับปากกา ใช่ไหม เอามือนี่เอาไว้ทำอะไร จับเพื่อนก็ได้ ใช่ไหม เล่นกับเพื่อนก็ได้ใช่ไหม ใช่ เอาไว้ตีเพื่อนใช่ไหม ไม่ได้ ได้ไหม เอาไว้ตบเพื่อนได้ไหม ไม่ได้ มือเอาไว้ทำหน้าที่ของ ดีๆ เอาไว้จับสิ่งของ เอาไว้กินข้าว เอาไว้ทำอะไรอีก เอาไว้ทำอะไรอีก ฮะ เอาไว้ดื่มน้ำ มือที่ได้ทำทุกอย่างเลย ถ้าเราไม่มีมือเราจะทำได้ไหม เราจะจับได้ไหม สัมผัสได้ไหม ไม่ได้ ใครไม่มีมือยกมือ มี ใครไม่มีมือ มี ใครไม่มีมือจะกินข้าวได้ไหม ไม่ได้ เพราะหน้าที่ของมือเอาไว้กินข้าว โอเค มีอีกหนึ่ง นี่ ก็คือหู หูนี่เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ทำอะไร Dengar? เอาไว้ dengar เอาไว้ฟังใช่ไหม ชาริฟฟังไหม ชาริฟ ชาริฟมีหูไหมคะ มีหูไหม มีไหมชาริฟ อามัดมีไหม หูอยู่ตรงไหน หูอามัดอยู่ตรงนี้ มีกี่ข้าง กี่ข้างคะ กี่ข้างคะหู กี่ข้างคะ สองข้าง หูเรามีสองข้าง ได้ยินทั้งสองไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ อ๋อ ได้ยิน duo หูเราทั้งสอง ได้ยินทั้งสองเลย ถ้าใครไม่ได้ยิน เดี๋ยวครูจะไปแกะขี้หูออก Gi korek tahi telingo. เอาไหม Piyo tok dengar. ใครไม่ได้ยินครูคุย เดี๋ยวครูจะไปแกะขี้หู Korek tahi telingo. เอาไหม ไม่เอา ถ้าเรามีหู หน้าที่ของเราก็คือฟัง ใช่ไหม หน้าที่ของหูก็คือฟัง Dengar ใช่ไหม ถ้าเรามีหูแล้ว ถ้าไม่ฟังต้องทำยังไง ต้องตัดหูออกใช่ไหม ตัดไหม ไม่ได้ ถ้าตัดออกแล้วสวยไหม ไม่สวยเลย ใช่ไหม เดี๋ยวครูจะยก จะให้เพื่อนออกมาหนึ่งคน แถวละหนึ่งคน เกาซัดออกมาค่ะ ย่อ Nanti รอก่อนนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึง มา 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 เกาซัด ไหนหูคะ หูอยู่ตรงไหนคะ ลองชี้ดู ไหนหู ใช่ไหม หูนี้ใช่ไหม ใช่ หู ตบมือให้เกาซัด เก่ง เดี๋ยว เดี๋ยว ใครเรียบร้อยเดี๋ยวครูจะเอา นั นั่งให้เรียบร้อยก่อน นั่งให้เรียบร้อยก่อน แถวนี้มาก่อน เดี๋ยวผู้ชายก่อน เดี๋ยวก่อน เอามา ไหนตาคะ ตาอยู่ไหน ตา ตา mato, mato ตาอยู่ไหน ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตบมือ เพื่อนเก่งมากเลยอ่ะ เดี๋ยว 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 มาค่ะ ไหนมือ Tange ไหนมือ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตบมือให้เพื่อนเก่งมาก มา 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ทีละคน ทีละคน ไหนจมูก Hidung จมูก ใช่ไหมคะ โอ้ ใช่ โอ้ ตบมือเก่งมากมากเลย ให้คุณข้างหน้าก่อน ลองไปแปะ หา ไหนหูอยู่ไหน นี่ นี่ เอาไปแปะเลย แปะเลย แปะตรงนี้ที่มีสีขาวๆ ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ถูก มาค่ะ มา ผู้ชาย ผู้ชาย ตรงอะไร เดี๋ยว cikgu จะมานี่ เดี๋ยว cikgu จะเรียก เดี๋ยว ถูกไหมคะนี่ ถูกไหมคะ ถูก ชาริฟ มา ชาริฟ เราแปะ เดี๋ยวจะแปะให้เลย ชาริฟหาตา ตาอยู่ไหนคะ ตา ตาอยู่ไหน ถูกไหมคะ ถูก ตบมือให้ชาริฟ ลุกขึ้นค่ะ ให้เพื่อนข้างหน้าก่อน หา อ๋อ จมูก jatuh lah ni. ตกเหรอ โอเค ไปนั่งค่ะ มา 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 โอ้ เก่งทุกคนเลยวันนี้ ไหน ลิ้นอยู่ไหน โอเค ตบมือให้เพื่อนค่ะ เก่งมากเลย นั่งค่ะ วันนี้ นั่งลงเลย วันนี้เรามาเรียนอะไรคะนี่ เรามาสรุปกันว่าวันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับ นั่งลงค่ะ เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับประสาทสัมผัส ประสาทสัมผัส และหน้าที่ของตา ลิ้น จมูก ฟัน และหู วันนี้เราเรียนแค่นี้ก่อนนะคะ เราเก่งมากเลยวันนี้ ตบมือให้ตัวเองดังๆ เก่ง แล้วคุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำด้วย ได้ไหม ให้นักเรียนระบายสี ก่อนที่เราจะระบายสี ฟังก่อน ฟัง ก่อนที่เราจะระบายสี คุณครูให้นักเรียนโยนเส้นก่อน อันนี้คืออะไร ตา ไปหาเลย ตาอยู่ไหน เครด เราโยนเส้น ถูกไหมคะ ถูก หู หูอยู่ตรงไหน อยู่ เครด ถูกไหมคะ ถูก ลิ้นอยู่ไหน อยู่ข้างบน เครด แล้วก็เสร็จ ระบายสีให้สวยงาม โอเค วันนี้ ขอบคุณค่ะ วันนี้ได้เลยทุกคนเลยวันนี้ วันนี้ได้ทุกคนค่ะ ได้ทุกคนเลย ไม่ต้องแย่งเลยวันนี้ เตรียมหมดเลยวันนี้ เอาค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวจะให้ เอาค่ะ
ไม่ต้องเอาโต๊ะนะคะ ไม่ต้องเอา
ไม่ต้องเอาโต๊ะก็ได้ค่ะวันนี้ อย่าตก เดี๋ยวครูนั่นก่อน Sampai mato yo. ระบายสีตาด้วย จมูกด้วย จมูกสีอะไร ตาสีอะไรของเรา ระบายให้สวยๆ ใครที่ยังไม่ได้ มาค่ะ ใครที่ยังไม่ได้คะ ไปนั่งไปเอาดินสอแล้วเอาสี เอาค่ะ ได้ไหม เอาค่ะ เอาค่ะ โยนเส้นแล้วก็ระบายสีนะคะ เอาค่ะ เอาค่ะ เก่งมากเลยค่ะ โอ้ย เก่ง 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 ระบายสีด้วย ถูกไหม ถูกไหม ถูก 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 โยนเส้นให้ถูก โอเค เก่งมากเลย โยนเส้นก่อน หาคู่ ไปกันลูก โอเค โยนเส้นค่ะ แล้วแต่ที่เราชอบ ทำค่ะ เดี๋ยวระบายสีด้วย ระบายสีให้